เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโซเฟอร์นะครับวันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับอัปเดตใหม่นะครับผมแล้วก็แนะนำตระกูลที่ใช้ฟาร์ม quest story mode นะครับจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยโอเคครับผมสำหรับอัปเดตใหม่ สิ่งที่เพิ่มมาก็มีตระกูลใหม่นะครับผมมีอยู่2ตระกูล ก็มีตระกูลคอบรานะฮะกับ ตระกูลเซนจูรูปแบบใหม่เดี๋ยวผมจะขึ้นสัญลักษณ์ตระกูลไว้ทั้ง2ตระกูลเลยนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ code นะครับผม code ใหม่ซึ่งมี2 code ด้วยกัน code แรก45 spin อีก code หนึ่ง90 spin นะครับ นั่นแหละก็อย่างที่ผมพูดไปต้นคลิปเมื่อกี้ก็คือ ตระกูลที่ทำ quest story เร็วๆนะครับมีอยู่2ตระกูลที่ผมจะแนะนำตระกูลแรกก็เป็นตระกูลที่ โอกาสได้ง่ายนะครับผมก็คืออุซุมากินะตระกูลอุซุมากินี่ เดี๋ยวผมจะรีวิว skill ก่อนนะฮะ <coughs> โอเค ซึ่ง skill ตระกูลอุซุมากินะครับผม skill แรก มันใช้จักระอยู่ที่ 16,500 นะครับผม เราไปดูกันเลย skill V นะฮะ จะเป็นโซ่ตรงไปนะครับผม ใส่ศัตรูอันนี้ผมจะรีวิวคร่าวๆนะ skill มัน ส่วน skill ที่2ก็เป็น เหมือน ไปล็อกศัตรูไว้นะครับผม skill 3ก็คล้ายๆกับคาถาไม้ ผมพุ่งไปโจมตี ผมจะรีวิวแบบเร็วๆนะ ไปตระกูลของล็อกลีครับผม เดี๋ยวผมลืมรีวิวโหมดโหมดอุซุมากิ มันมีอยู่2ขั้นนะครับผม ซึ่ง skill โหมดเดี๋ยว ผมจะกดให้ดูนะครับอันนี้ Z ธรรมดา อันนี้ Z ธรรมดา ส่วนโหมดที่2ครับ Z2 ซึ่ง ผมไม่รู้มันต้องเลเวลตระกูลค่าโหมดตระกูลมันต้องเท่าไหร่ มันไม่มีบอกให้ผมเลยไม่รู้ไหนประเด็น เดี๋ยวเรา cooldown ก่อน นะฮะ ไอ้ skill อันนี้มันจะมีอยู่2 skill นะ skill ตัว Z มีคลิกขวาและ Z กับ Z นะครับผมเดี๋ยวผมกด Z ให้ดูก่อน แล้วจะมีเสียงแบบนั้นหา get over here โอเคเดี๋ยวเรารอ cooldown เสร็จนะครับผมโอเคครับผมตอนนี้ cooldown ใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูคลิกขวา Z กันนะครับผม มันก็จะคล้ายกับโหมดแรกครับผม โหมดอุซุมากิหมดไปแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปดูของล็อกลีกัน ล็อกลีก็มี2โหมดเหมือนกันครับผม นี่โหมดแรก ทุกคนอาจจะรู้แล้วคือแบบวิ่งแล้ว warp อะไรอย่างเงี้ย skill คลิกขวา C โหมดแรกนะครับผม เป็นพุ่งไปแล้วก็เตะรัวๆแบบนี้ โอเค ต่อไปนะฮะเป็น skill แรก พุ่งไปเตะ ถ้าเป็นมอนมันจะตามมาด้วยเลยนะครับผม ต่อไป skill ตัว B ประมาณนี้ครับผม skill ตัว N ฮะ นี่ ก็ประมาณนี้ครับผมโหมดแรกโหมดที่สอง มันก็จะเป็นเหมือนไอ้หนุ่มหมัดเมา ซึ่งที่มีเปลี่ยนก็มีแค่ skill คลิกขวา C ครับผมนี่ ผมไม่รู้มันคือท่าอะไรผมก็เรียกว่าคือลมสวรรค์อะไรของมันก็ไม่รู้ช่างมันเถอะ ก็โอเค หมดแล้วก็ skill ของตระกูลก็หมดไปแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาดู กันว่าทำไมผมถึงแนะนำสองตระกูลนี้ เดี๋ยวเริ่ม จากล็อกลีก่อนเลยนะครับผม โอเคล็อกลี ผมขอรับ quest ก่อน ซึ่งล็อกลีในที่นี้ของล็อกลีมัน ผมจะเปิดโหมดแรกนะ ซึ่งมันไวกว่าใช่ เรามาดูกันฮะมันจะแบบไทจะสึจะแรงมากพวก Flying Style อ่ะผมเขาเรียก Flying Style นะ พวกแบบตีเตะต่อยอะไรเงี้ย อย่างเงี้ยทุกคน เนี่ยถ้าพวกดาบอะไรเงี้ยมันจะแรงมากเลย แต่ข้อเสียคือมัน skill ไม่ค่อย AOE เท่าไหร่นะทุกคน โอเค กูเอาจะตายแล้วนี่เอาอย่างไงครับเนี่ย เอาคือ เอาโดนกระถามาอีกเอายังไงล่ะทีนี้ มาดา skill มานี่ก็แทบตายนะทุกคน มันก็ถือว่าเร็วใช้ได้เลยนะครับผม โอเค ต่อไปนะครับผมจุดที่สอง มันก็คล้ายกับ quest story ธรรมดาเลยครับผม เอาล้มเอาล้ม โอเค ดูเลือดครับผมลดเร็วมากเลย เอาติด เอาทำไมมันล้มวะนี่ โอเค เอาล้มอีกแล้ว เอ้า ทำไมชอบล้มจังเลย นี่จะตายเลยเนี่ยล้มบ่อยจนจะตายเลยเนี่ยโอ้ พลังใครวะ โอเค เกือบตายเลยนะทุกคน ซึ่งมัน ฟาร์มได้รวดเร็วแล้วก็ดีนะแต่คืนนี้ผมเล่นโง่ไปหน่อย โอเค เปิดด้วยท่าโจมตีนี่ ซึ่งเอาจริงๆนะทุกคนเสียงแม่งดังมากเลย skill ซึ่งผมจะทำแบบนี้สองรอบคือเป็นตระกูล ล็อกลีกับโอซุมุกินะฮะ โดน ผมลืมบอกเลยกดคลิกขวา Q มันจะดึงศัตรูมาเฮ้ยผมจะตายวะทุกคน อุจี้สด ของจริง หมายถึงจะตาย เลือดลดรัวๆหมายถึงผมนี่แหละ วิ่ง skill อัด โอเค ตาย ผมว่าจะตายโอ้จี้ เฮ้ยไม่โดน โหรอด ได้ไงไม่รู้ ตาย ที่ถ้าตายก็ตาย เดินซับศพ เดินซับศพ โอเคให้เกิดแล้ว เดินซับศพตาย skill เพิ่งทำงานด้วย โอเคเดี๋ยวเรามาสู้กันต่อ โอเค จริงๆมันง่ายนะแต่ ผม เล่นโง่อ่ะง่ายๆ โอเค สังเกตเลือดบอสดีๆนะครับผม ดูฮะลดทีละหมื่น นี่แค่ตีธรรมดาครับลดทีละหมื่นโอ้โหแรงมากอ๋อ ทีม จะตายเอาจะตายอีกแล้วเอายังไง นี่ครับ ศึกสุดท้าย ยังไงครับตอนนี้ โอเค ถือว่า ก็ผมก็ใช้ตัวผมใช้เวลานานพอสมควร แต่ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะเร็วเร็วกว่าผมก็ได้ เดี๋ยวผมขอ reset ตัวละครเลยอะ เลือดจะได้รี โอเคครับผม หลังจากที่กลับมาจากหมู่บ้าน ผมจะมารีวิวอุซุมากิไม่ แสดงอุซุมากิให้ดูต่อเลยนะครับ ผมขอจัด skill ใหม่ก่อน ผมรู้สึกว่าต้องมี skill อย่างอื่นติดไปด้วย ถึงจะช่ำชองกว่าเดิมนะฮะ โอเค ผมหาก่อน เอามาให้หมดอะไรใช้ได้เอามาให้หมด มีอะไรอีกมีอะไรอีก ถาไฟก็ได้มา โอเค นี่จัดมั่วนะ โอเคเดี๋ยว ผมไปรับ quest ก่อนอะ <coughs> โอเคเมื่อกี้ขออภัยด้วยนะ พอดีคอมันแห้ง มาเปิดโหมดเลยทุกคน ซึ่งผมแนะนำตระกูลอุซุมากิมาก็คือ damage มันแรงนะทุกคนแรง เหมือนแบบเหมือนโดน buff อะฮะทุกคน ไม่รู้มันโดน buff หรือเปล่าถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ด้วยนะฮะ โอเคแต่ข้อเสียคือวิ่งช้าอันนี้รู้ๆกันอยู่วิ่งช้า ซึ่ง skill มันได้เปรียบอย่างเงี้ยทุกคน พวกคุณคอยดูนะ ผมจะตาย ตัวแรกตายไปแล้วตัวที่สองตายตัวที่สามตาย เร็วมากคน อุซุมากิเร็วมากเลย เดี๋ยวผมเอา เอามาผสมดีไหมวะ ลองเปิดดูก่อน ไม่แนะนำให้เอาผสมนะ ถ้าอุซุมากิล้วนไปเลยจะดีกว่า โอเค เหมือนตระกูลอุซุมากิมันแบบแรงอันนี้แรงจริง ไม่เหมือนอะแรงแรงเลยด้วย อ๋อ นี่ get over here ดูโอ้โหยังเร็ว ทุกคนมันสุดยอดไปเลยว่าตระกูลอุซุมากิ ผมลืมบอกอีกเรื่องนึงของตระกูลอุซุมากิเลยคือ มันเหมือนแบบ hitbox มันไกลขึ้นนะทุกคน ไม่รู้ว่าทุกคน นั่นหรือเปล่าแต่สำหรับผมมัน hitbox มันไกลขึ้นนะคือ ระยะการโจมตี เอาไปล็อกไป พุ่งไปเหมือนคาถาไม้เอายังไงต่ออันโดน โดนรัวๆ Get over here โอ้โห ตายเร็วมากทุกคน เรามาดู last boss กันนะ โอเคถือว่าเป็น last boss ที่สู้ง่ายอยู่ รอบนี้ skill พร้อมอะไรพร้อมหมด เมื่อกี้รู้อย่างนี้น่าจะเจอ skill มาด้วย <laughs> โอเค โอเค ชาร์จจักระเหรอ ดูทุกคนเลือดเหลือ 30,000 แล้วอ่ะเมื่อกี้ยัง 50,000 อยู่เลย500,000 อันนี้เหลืออ้าวเดี๋ยว เร็วเกิน เนี่ยทุกคน ตระกูลอุซุมากิ เมื่อกี้ 500,000 หรือ 50,000 ไม่รู้แต่มันรวดเร็วมากเลย โอเค ผมไม่แน่ใจว่าในอนาคตมันจะมี อ๋อเดี๋ยวเปิดผิด ผมไม่แน่ใจในอนาคตตระกูลอุซุมากิจะมี โหมดเพิ่มหรือเปล่าแต่มัน ค่าโหมดไม่เกี่ยวมันขึ้นมา ก็ เดี๋ยว ไปสรุปคลิปแล้วก็บอก code กันเลยดีกว่า โอเคตัดไปแล้วครับโอเคนะครับผม ตอนนี้ผมก็จะมาสรุปนะครับก็คือ ตระกูลล็อกลีนะครับผมเดี๋ยวผมวิ่งไปด้วยพูดไปด้วยเลยแล้วกัน ตระกูลอุซุมะไม่กิ้วล็อกลีดิล็อกลีนะครับผมคือ จะเน้นเกี่ยวกับพวกสายไทยจะสึก็คือ พวกกระบวนท่าอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับผมไม่เหมาะกับพวก คาถานินจาพวกพันปักษาอะไรเงี้ยไม่เหมาะนะครับผม จะเหมาะกับพวกท่าพวกของแบบ ท่าของซากุระเดี๋ยวผมเอาให้ดูท่าพวกเนี้ย ท่าพวกเนี้ยผม ตระกูลล็อกลีนะฮะเหมาะกับพวกนี้มากกว่า ส่วนตระกูลอุซุมากินะครับผมตระกูลอุซุมากิ เหมาะกับการใช้พวก ของที่เกี่ยวกับนินจิสุนะครับผมหรือ พวกคาถานินจานั่นเองก็คือ ผมแนะนำทั้งสองอันนี้นะผมอยู่ที่ทุกคนอยากเล่นแบบไหน จะเน้นไม่ใช่เน้นสายไทจัสึหรือนินจัสึก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะผม แล้วก็อีกเรื่องนึงครับผมที่สำคัญก็คือ code ใหม่ครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผม ก็เอาเป็นว่านะครับสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์นะฮะกดแชร์ กด Subscribe นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมไปละ